เราจะติด V1 ตรงนี้ใช่ไหมครับ V1 ที่ติดเนี่ยเรามาดูนะครับว่าตรงนี้จุดที่เป็น V1 เนี่ยมันตรงกับหัวใจอะไรนะครับ อันนี้นะครับเราเริ่มเห็นลำไรสีชมพูเมื่อกี้คือปอดนะครับ เห็นไหมครับ มีส่วนตรงนี้หัวใจก็มีเยื่อหุ้มหัวใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเอาเยื่อหุ้มหัวใจออก ตรงนี้คือตำแหน่งที่เราติด V1 นะครับ ติดตรงนี้ เราดูนะครับ มันก็คือหัวใจห้องขวาเนี่ยแหละครับ เราเห็นเงาของหัวใจลางๆ ตัวนี้คือส่วนของหัวใจด้านขวานะครับ จะเห็นว่า V1 V2 เนี่ยมันเป็นตัวแทนของหัวใจด้านขวาเลยครับ เวลาที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือมีปัญหาที่ตรงตำแหน่งเนี้ย ตัวที่เป็นติด V1 ตรงหน้าอกก็จะเห็นนะครับ เรามาดูต่อนะครับ แล้ว V2 มันอยู่ตรงไหนครับ V2 ก็อยู่ข้างๆกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาผิวหนังออกนะครับผม ถ้าสนใจโปรแกรมนี้ก็ใช้ได้นะครับ เขาชื่อว่า 3D Anatomy นะครับ ผมใช้เพื่อการศึกษานะครับ ไม่ได้ใช้เพื่อการค้านะครับ ก็ขออนุญาตใช้นิดนึงนะครับผม ตรงนี้ก็คือส่วนที่เรียกว่าหัวใจห้องขวาบนนะครับ right atrium หัวใจห้องขวาบนเห็นไหมครับ และส่วนที่เห็นลำลายแถวๆนี้ครับ ตรงนี้นะ เป็นก้อนๆตรงนี้ก็คือส่วนที่เรียกว่า right ventricle นะครับ หัวใจห้องขวาล่าง อะไรก็ตามที่มีความผิดปกติที่หัวใจด้านขวาเนี่ย V1 V2 มันจะจับได้ แล้วมันก็จะผิดปกตินะครับ อย่างไรก็ตามอันนี้ซับซ้อนอีกทีนึงนะครับ ตรงตำแหน่งเนี้ย V1 V2 ที่เราติดตรงนี้ มันยังมีส่วนตรงนี้อีกครับที่เรียกว่าผนังกั้นห้องหัวใจนะครับ ตรงนี้ครับเป็นผนังกั้นห้องหัวใจ อันนี้เป็นลิ้นหัวใจนะครับ เป็นลิ้นไตรคัสปิด แล้วก็ข้างหลังเป็นลิ้นของ mitral valve นะครับ มันจะมีผนังกั้นห้องหัวใจตรงนี้นะครับที่เรียกว่า septum แต่ว่ารูปนี้ไม่ได้โชว์นะครับ ทีนี้เวลาที่ผนังกั้นห้องหัวใจหรือเรียกว่า septum มีการขาดเลือดตรงนี้ด้วย มันกินพื้นที่ทับซ้อนของ V1 V2 นะครับ ดังนั้นนะครับสรุปว่าเวลาที่ ST มันยกใน V1 V2 เนี่ยต้องระวังอยู่ 2 อย่างนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่เป็นหัวใจห้องขวา RV ที่ขาดเลือดนะครับ มันก็อาจจะเป็นส่วนของ septum ผนังกั้นห้องหัวใจที่ขาดเลือดก็ได้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ หลักการง่ายๆครับ ถ้าอยากรู้เราก็ไปติด V3R V4R เพิ่มใช่ไหมครับ V3 V4 เราติดลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ intercostal space ที่ 5 ตรงนี้ก็คือ V3 นะครับ แล้วก็ V4 เห็นไหมครับ V3 V4 เนี่ยมันกินพื้นที่ส่วนนี้มันคือพื้นที่ส่วนหน้าของหัวใจห้องซ้ายนะครับ ส่วนนี้ครับที่เป็นปื้นๆตรงนี้ครับที่มันดูโค้งๆ ส่วนนี้ครับเขาเรียกว่า anterior wall ครับผนังด้านหัวใจด้านหน้าเนี่ย anterior wall ตรงนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยส่วน V3 V4 ที่เราติดก็เลยเป็นส่วนของตัวแทนของผนังหัวใจด้านหน้านะครับ anterior wall แล้ว lateral wall อยู่ตรงไหนนะครับ หัวใจด้านข้างก็คือตรงนี้นะครับ ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนไปด้านข้าง เวลาที่เราติด V5 V6 ใช่ไหมครับ เราไปติดตรงรักแร้ก็ไปด้านข้าง ถ้าหากว่าหัวใจผนังด้านข้างมีการขาดเลือดนะครับ ก็จะทำให้ตรง V5 V6 เนี่ยมี ST ที่มันยกนะครับ สรุปอีกทีนะครับ V1 V2 ตรงนี้ V1 V2 ที่ติดเนี่ยเป็นตัวแทนของหัวใจ ฝั่งขวานะครับเป็น right ventricle แล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นตัวแทนของสิ่งที่เรียกว่า septum ก็ได้นะครับ คือตัว S ตัวแรกนะครับ septum ส่วน V3 V4 ที่ติดตรงนี้ก็จะเป็นตัวแทนของผนังหัวใจที่เรียกว่า anterior ตรงไปตรงมาตามที่มันติดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ V5 V6 ก็คือตัวแทนของผนังหัวใจด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับตรงหัวใจเนี่ยวางตัวอยู่บนกระบังลมนี่คือกระบังลมนะครับ ส่วนที่มันวางอยู่บนกระบังลมเนี่ยแหละครับ เราเรียกว่า inferior ส่วนฐานนะครับ แล้วก็ถ้ากระบังลมส่วนสูงขึ้นไปเนี่ยเราจะเรียกว่า posterior ก็คือส่วนหลังของหัวใจนะครับ เราลองหมุนภาพดูจากข้างล่างอีกทีนะครับ ดูทันไหมครับ ตรงนี้แหละครับที่เรียกว่า inferior wall ตรงนี้แหละครับฐานข้างล่างเนี่ยตรงนี้คือ inferior wall ลองพลิกดูนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เรียกว่าฐานของหัวใจนะครับ inferior wall ตรงนี้ครับ ส่วนที่เรียกว่าฐานของหัวใจ lead ที่ใช้ดูก็คือ lead ที่เรียกว่า 2 3 AVF นะครับมาดูทิศทางของหัวใจก่อนนะครับ ทิศนี้นะครับเรียกว่า lead 1นะครับ ตรงนี้เรียกว่า lead 1ครับผม ตรงนี้ครับ ส่วนที่ลงมาข้างล่างเนี่ย ตรงนี้เรียกว่า AVF เห็นไหมครับว่า AVF เนี่ยมันเป็นตัวแทนของผนังหัวใจด้านล่าง ด้านฐานนะครับ แล้วก็ lead ตรงนี้คืออะไรครับ เฉียงมาหน่อยนึงก็คือ lead 2นะครับ ดังนั้น lead 2ก็เลยเป็นตัวแทนของตัว inferior นะครับ หัวใจด้านฐาน แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ lead 3นะครับ lead 3จะวิ่งมาทางนี้นะครับ lead 3ก็เลยเป็นตัวแทนของผนังหัวใจด้านล่าง ด้านฐานเหมือนกันนะครับ สรุปว่า 2 3 AVF นะครับ อันนี้นะครับ lead 2มาทางนี้นะ lead 3มาทางนี้ แล้วก็ทิศทางของ AVF อยู่ตรงนี้ครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวแทนของหัวใจที่เป็นส่วนฐาน หรือที่เรียกว่า inferior wall นะครับ เปรียบเสมือนง่ายๆนะครับ เหมือนว่าที่บ้านเราเนี่ยมีโจรเยอะใช่ไหมครับ เราก็ติดสิ่งที่เรียกว่ากล้อง CCTV ใช่ไหมครับ กล้อง CCTV มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับที่เราจะติด CCTV แค่ตัวเดียวครับ แล้วก็จะเห็นทุกมุมในบ้านนะครับ มันก็มีมุมอับใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราติดกล้องวงจรปิดไว้หน้าบ้านเนี่ย แล้วโจรขึ้นหลังบ้าน เราก็มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ถามว่าทำยังไงถึงจะเห็นโจรขึ้นหลังบ้าน มีวิธีหนึ่งครับก็ติดเพิ่มใช่ไหมครับ เราอยากรู้ว่ามีโจรอยู่ตรงด้านขวาไหม เราก็ติดที่ V1 V2 นะครับ เอากล้องวงจรปิดมาติดตรงนี้ V1 V2 ก็จะเห็นภาพของโจรผู้ร้ายที่จะเข้าบ้านเราเนี่ยที่ทางด้านขวา เราอยากรู้ว่าหน้าบ้านเราเนี่ยมีโจรหรือเปล่า เราก็จะติดกล้องวงจรปิดที่ชื่อว่า V3 V4 นะครับ ที่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ V3 V4 เพื่อดูว่าหน้าบ้านเราเนี่ยมีโจรไหม ถ้าเราอยากรู้นะครับว่าข้างๆบ้านเรามีโจรไหมนะครับ เราก็ติดตัว V5 V6 ที่ตำแหน่งนี้ครับ เพื่อจะติดภาพเนี่ยจะได้มองเห็นภาพด้านข้างนะครับ ว่าข้างบ้านเรามีโจรหรือเปล่า และถ้าเราอยากรู้ว่าใต้ถุนบ้านเรามีโจรไหมทำยังไงครับ เราก็ติดกล้องวงจรปิดที่ใต้ถุนบ้านนะครับ lead 2 lead 3 แล้วก็ AVF 3 กล้องวงจรปิดนะครับ 2 3 AVF จะสะท้อนภาพของหัวใจด้านฐานนะครับ แล้วหลังบ้านล่ะครับ ปัญหาคือหลังบ้าน หลังบ้านจะใช้อะไรดูนะครับ เราก็ต้องติดกล้องวงจรปิดที่หลังบ้านเพิ่มนะครับ กล้องวงจรปิดตัวนั้นมีชื่อว่าอะไรพอจะทราบไหมครับ มันก็ชื่อว่า V789 ครับ 7 แล้วก็ V8 จะอยู่ตรงสะบัก อันนี้คือสะบักนะครับ ฐานของสะบักตรงนี้จะเป็น V8 เราก็มาติด V7 V8 V9 เรามาติดกล้องวงจรปิดเพิ่มนะครับ V7 8 9 เพื่อดูด้านหลัง posterior wall ของหัวใจนะครับ เราลองผ่าให้ดูนะครับ ดูนะครับว่าเราจะเห็นหัวใจที่ด้านหลังหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราสงสัยว่ากล้ามเนื้อหัวใจด้านหลังเนี่ย posterior wall ตรงนี้มีการขาดเลือด เราอยากเห็นให้มันชัดๆไปเลยนะครับ เราก็ติด lead ที่เรียกว่า V7 8 9 ที่ด้านหลังตรงตำแหน่งด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเห็นภาพครบสมบูรณ์นะครับ เราอยากรู้ว่าหัวใจห้องขวามันมีการขาดเลือดหรือเปล่า เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับ ผมบอกว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตรงนี้ครับ กล้องวงจรปิดที่ชื่อ V1 V2 เนี่ย กล้องนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนครับ กล้องนี้สามารถมองหัวใจห้องขวาได้ แล้วกล้องนี้นะครับสามารถมอง septum ผนังกั้นห้องได้ด้วย แต่ก็ถือเป็นข้อเสียใช่ไหมครับ เพราะตกลงว่าอ้าวที่มันทับซ้อนกันเนี่ยตกลงว่า V1 V2 ที่มีปัญหาตกลงจะเป็นหัวใจห้องขวา หรือว่าเป็น septum เป็นผนังกั้นห้องกันแน่ อยากรู้ทำยังไงครับผม ติดกล้องเพิ่มครับ เรารวยใช่ไหมครับ เราก็ซื้อกล้องเพิ่ม เราติดที่ไหนครับ ติดด้านขวานี่ครับ เนี่ยเราก็ซื้อกล้องมาติดที่ด้านขวาเพิ่ม เพื่อจะดูหัวใจด้านขวาให้มันชัดๆไปเลยนะครับ จะได้แยกจาก septum ออกไป ถ้าติดตรงนี้นะครับ มันก็อยู่ไกลจากผนังกั้นห้อง ตรงนี้ V3R V4R จะเป็นตัวแทนของหัวใจห้องขวานะครับ เราก็ไปติดกล้องเพิ่ม ติดตรงนี้ครับ ติด V3R V4R ตำแหน่งนี้ครับ 3 กับ 4 ก็ไปติดที่ตำแหน่งนี้ คือมันเหมือนกันนะครับตรงเราเอาหารครึ่งของ clavicle ใช่ไหมครับ V3 แล้วก็ V4 V4 จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของ clavicle V3 ก็ประมาณแถวๆนี้ครับผมก็จะเห็นว่าเราเริ่มเห็นขอบของหัวใจด้านขวาชัดเจนมากขึ้นนะครับ มีเยื่อหุ้มหัวใจตัดออกไปเห็นไหมครับ เราจะให้ภาพของหัวใจด้านขวาที่มากขึ้นนะครับ V1 V2 เราติดตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็กลับ V1 V2 ตรงนี้แล้วก็เนี่ย3 4 5 6 แต่ว่าเราจะแปลผลแค่ V3R V4R นะครับ รูปภาพนี้นะครับผมก็จะมอบให้ทั้งหมด 10 ใบนะครับ เป็นรูปที่ผมวาดเองนะครับ ถ้าหากว่าอยากได้รูปนี้นะครับ รูปนี้ก็มีอยู่แค่ 100 ใบเท่านั้นนะครับ ที่ผมทำมาจากรูปใหญ่ใบนี้นะครับ ก็ขอเชิญร่วมทำบุญนะครับ ช่วงนี้คนไข้โควิดก็เยอะอยู่นะครับผม โรงพยาบาลต่างๆ ก็ต้องการการรับบริจาคนะครับ บริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้นะครับ เราก็มาทำบุญร่วมกันนะครับผม นี่เป็น บัญชีของโรงพยาบาลของชลบุรีโดยตรงนะครับ ให้กับโรงพยาบาลโดยตรงนะครับ เราก็มาทำบุญร่วมกันนะครับ หลังจากที่บริจาคเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอให้ inbox เข้ามาหาผมนะครับ ก็ขอชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับผม แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อผมจะได้ส่งรูปนี้ให้ทางไปรษณีย์นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องส่งสลิปนะครับว่าบริจาคเท่าไหร่นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ก็บริจาคได้มากน้อยตามแต่ศรัทธาและกำลังทรัพย์นะครับ เรามาช่วยเหลือคนไข้โควิดด้วยกันนะครับ หวังว่าพอดูไลฟ์นี้แล้วก็ได้รูปนี้ก็หวังว่าจะมีช่วยเหลือสังคมได้บ้างนะครับ จากที่ดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันทำบุญนะครับ ขอจำกัดแค่ 10 ท่านนะครับ แล้วผมจะส่งไปให้นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ คลิปที่ผมทำนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับใน Facebook ที่ชื่อว่าห้องฉุกเฉินต้องรู้นะครับ หรือว่าจะดูใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์คำว่าห้องฉุกเฉินต้องรู้เหมือนกันนะครับผม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็โปรดติดตามได้ในรายการห้องฉุกเฉินต้องรู้กับผมหมอเจตนะครับ ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญด้านห้องฉุกเฉินนะครับ แล้วก็พบกันใหม่เป็นประจำนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณเช่นกันครับผม สวัสดีครับ